ไปตรวจที่เกิดเหตุและไปดู ผู้บาดเจ็บที่โรงพยาบาลครับได้คนเจ็บได้ถูกส่งตัวไปรับการรักษาที่ โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับหลังเกิดเหตุทางผมพร้อมด้วยทีมงานชุดสืบสวนชุดสายตรวจตำบลพร้อมด้วยรองผู้กำกับ ทั้งสองท่านทางสปนำทีมงานลงพื้นที่ ก็ได้ข้อมูลในระดับหนึ่งนะครับ และในเมื่อเช้านี้นะครับทางโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ ได้แจ้งเข้ามาว่าทางผู้ได้รับบาดเจ็บ ได้เสียชีวิตแล้วนะครับ ท่านพลตำรวจตรีสันติเหล่าประทายผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด ศรีสะเกษครับท่านได้มอบหมายให้ พันตำรวจเอกกฤษพรหมดี ผู้กำกับการผู้กำกับการกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษนำทีมงานมาช่วยคลี่คลายคดีครับเมื่อเช้าก็ได้มีการประชุม มอบหมายภารกิจมอบหมายแนวทาง กันระหว่างชุดของจังหวัดและของสภ.กันทรารมย์ครับ จากการสอบสวนพยานบริเวณที่มี การแสดงดนตรีนะครับการแสดงดนตรีอิเล็กโทนเป็นการ แสดงงานเล็กๆสำหรับ ผูกข้อมือบายศรีสู่ขวัญผู้ที่จะไปทหารเกณฑ์ใหม่นะครับ หลังจากงานเลิกแล้วนะครับซึ่งมีการกระทบกระทั่งกันบ้างเล็กน้อย ของของกลุ่มวัยรุ่นนะครับแต่ก็ไม่มีเหตุอะไรรุนแรงครับ หลังเกิดเหตุก็ได้แยกย้ายกันไป กลับบ้านนะครับ ทางจุดเกิดเหตุก็อยู่ห่างจากบริเวณ งานประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับซึ่งเป็นรอยต่อระหว่าง จังหวัดอุบลราชธานี ของอำเภอสำโรงและก็อำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษนะครับคงเหลืออีกประมาณสองกิโลเมตรก็จะถึงบ้านแล้วนะครับ ก็เกิดเหตุดักยิงกันที่บริเวณชายป่าระหว่างทางนะครับ แต่จากการ สอบสวนพยานบุคคลที่เกี่ยวข้องและอยู่ใกล้เคียงก็พอจะทราบกลุ่มคนร้าย ที่ก่อเหตุนะครับซึ่งตอนนี้ก็เข้ากดดันเพื่อให้มามอบตัวและหากยัง ไม่เข้าพบพนักงานสอบสวนเราก็จะรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อออกหมายจับต่อไปครับ พอทราบตัวกลุ่มคนร้ายแล้วอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อที่จะ ขอออกหมายจับผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีครับเชื่อว่าจะได้ตัวมาดำเนินคดีในไม่ช้านี้ครับผม